เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมายืนรอตรงนี้นะครับจะมีเท็ดดี้เชลลิงแฮม นะฮะดูที่ว่าเขาจะ มาแจกอะไรเซ็นเราไหม ยืนยืนรอตรงนี้ตั้งนานนะฮะ เมื่อกี้คิดว่าจะคิดว่าเท็ดดี้จะมาไหม <laughs> นะฮะยืนรอตรงนี้มันยี่สิบกว่านาทีและณตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีวี่แววของนักเตะที่ออกมาอันนี้คือเป็นที่นักเตะจะนั่งเป็นผู้เล่นสำรองนะครับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ ตอนนี้นะฮะกรรมการก็ลงมาเช็คสนามเรียบร้อยเพื่อความสงบสุขเรียบร้อยนะครับไม่ให้มีอะไรผิดพลาด นะเบอร์สิบแปดใครวะนะ เดวิดเจมส์ เอฟจี เป็นจอห์นสันใช่ไหม นี่ฮะ
Shall hold this. I'm gonna take this video.
เดี๋ยวรอดูไม้ใกล้รอดูไม้ใกล้ ริชาร์ด ริชาร์ด พีลี เอ็ก ณตอนนี้นะครับเรา อยู่ฝั่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมฮะ ใกล้ๆตัวสำรองนี่เลยนะครับ แต่ว่า เราก็ไม่อยากรบกวนเขา โอ้ <laughs> มิเกลซินแวสนี่ ซินแวส อันนี้ ริชาร์ดใช่ไหม ไม่ใช่จอห์นเซนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ริชาร์ด นี่ริชาร์ดจุ๊บให้ด้วยนี่ไง จอห์นเซนนี่ ก็ยังดำเนินต่อไปนะครับแฟนบอลไม่เต็มนะครับ โอ้โหเกือบเป็นประตูนะครับไม่เป็นประตูนะ มาที่มิเกลซินแวส นะฮะซินแวสวันนี้ถือว่าเป็นตัวที่โดดเด่นมากยังฟิตปังอยู่เลยนะนี่ ไม่ใช่นี่หว่าเมื่อกี้เนี่ย ใครวะนะ เดี๋ยวว่ายอก ทำไงครับเปิดมาแล้วยิงโอ้โหยังติดอยู่ครับ ออฟไซด์ไปแล้วนะครับออฟไซด์ไปแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับล็อบบี้ฟอลเลอร์ฟอลเลอร์ ฮะมาที่เกนเกนจอห์นสันนะฮะ เกนจอห์นสันทำไงครับ เกนจอห์นสันแทงไม่แทงแทงไม่แทงเกนจอห์นสันยิงไหมยังได้อยู่เกนจอห์นสันผ่าน ฮะ กลัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็ safe safe กัน อะไรครับมาแล้วครับลีชาร์ป ลีชาร์ป ฮะลีชาร์ป ลีชาร์ปเลี้ยงตัดไหนครับ ลีชาร์ปทำไงครับลีชาร์ปจ่ายไป ไม่หลุดนะครับ เอ็ม ยู เอช จี เล่นหลังก็ดีนี่ ฮะ เอานั่นมาแล้วครับแพทริกแบเกอร์ฝั่งซ้ายมีเจมี่เพนเนนฝั่งซ้ายอ่าฝั่งขวามีฝั่งซ้ายมีซิเซ่ นะครับไปที่ซิเซ่เอาอีกแล้วครับ จะเปิดได้ไหม เสียของไหม มาดูกันซิเซ่จ่ายมาซิเซ่ทำชิ่งนะครับ และเปิดมาเพนเนนเจมี่เพนเนนเพนเนนเจมี่เพนเนนทำไง ยิง ฟาวเลอร์โอ้ เกือบนะฮะลูกนี้แม่ นะครับซิเซ่ เพนเนนบอกว่าโยนมาโยนมาเพนเนนโอ้โห ลูกนี้เกือบสวยนะครับ ยอกจ่ายให้พอตะโก โอ้โหลูกนี้ เรียบร้อย go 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 สองศูนย์ครับ
ครึ่งแรกโดนไปสองศูนย์ สบายจิต
ครึ่งแรกนะครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำลิเวอร์พูลไป สองประตูต่อศูนย์ครับ
และหนึ่งคนนะครับที่ ยังไม่ได้ลงสนามในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ ตอนนี้
ไมเคิลโอเว่นโอเว่น
กำลังจะไปสู่การการออกกลับไปอยู่ที่เช้านะครับผู้ทำประตูแรก
เรารอสตีฟแม็กมานามานครับ
และเดี๋ยวอีกหนึ่งคนน่าจะได้โอกาสลงสนามในช่วงครึ่งหลังครับ
ฟลาวฟลาวเลอร์ฟลาวเลอร์
ดูว่าจะ
ใจดี
เปลี่ยนส เอามาที่ฝั่งลิเวอร์พูลเรสบ้างขอเสียงปรบมือหน่อยครับแฟนลิเวอร์พูล
มาแล้ว มาแล้วดิดมาฮามัน
โอ้โหกลับมาครบแล้วนะครับตอนนี้นักเตะที่ที่แรกที่เราใช้
ฮามันฮาม เอ้ย thank you
ทีมครบไปหลายคนก็เป็นบริษัทครับที่
เขาจำได้นะเขาจำได้แพทริกเบเกอร์เคยเตะบอลด้วยกันฮะ
มาลงสนาม ขอโทษด้วยจ้าครับ
<laughs> เมื่อกี้นี้เขาพักเบรก cooling cooling break นะครับ ก็สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ลูกสามศูนย์เนี่ยเราไม่ทันได้ดูนะครับ เข้าน้ำแต่ว่าเห็นว่า มันก็จะจบแมตช์แล้ว อาจจะต้อง กลับก่อน นะฮะ ก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะ ด้านหลังก็เป็นแฟนฟุตบอลนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลนะครับ เนี่ย นะครับก็ ไม่รู้ว่าผลจะจบลงยังไง แต่คาดว่าน่าจะกลับบ้านก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวรถเยอะแล้วออกยาก